สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่วง เมียฝรั่งกินแซ่บกินโชว์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้กินอะไรคะ กินตำบักหุ่งคือเก่าจ้ะตำบักหุ่งกับ ผัดหมี่นะคะ กินแค่นี้จริงๆค่ะ ไม่มีผักไม่มีอะไรนะคะ ก่อนจะไปก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมออกไปเลี้ยงวัวน้อยให้ปองก่อนนะคะ ตึ้งๆฝากกดไลค์กด นั่น subscribe ให้ข่อยเด้อเพื่อไม่ได้ subscribe ถ้าท่านอยากพบกับความบันเทิงนะคะ ไปเลยค่ะกินค่ะอย่าเฝ้าอย่ามัวแต่คุยนะคะ เอาขอให้มุเจ้าเบิ่งตำบักหุ่ง มาเริ่มกินตำบักหุ่งเลยค่ะไม่ต้องเห็นหน้าปองเนาะ ตำบักหุ่ง อย่าลืมนะคะ ฟังจากเสียงยำ มันมีซ้ำนี่อีหลีจ้ะ ถ้ามากินตำบักหุ่งอีหลีเด้อเนี่ย ตำบักหุ่งอีหลีจ้า ขาวไอ้แงะคือเก่าเพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้นะจ๊ะเป็นกรดไหลย้อน ถ้าไม่เจ้าอยากเห็นหน้าข่อย <laughs> ไม่เคยอยากเห็นหน้าเธอ บ่มีผู้ใดเห็นหน้าเธอดอก ใส่มือนี่นะจ๊ะ กินข้าวใหญ่ๆเฝ้ากินเฝ้านี้ <laughs> เฝ้ากินเฝ้าไปรีดผ้า รีดผ้าสามมือแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย มันนางทาปากแดงมากินนะคะ เห็นบ่ เวลาทาปากแดงก็สิกลายเป็นนางมารร้าย <laughs> ว่าเธอจะเป็นนางมารร้ายอะไรคะเจ้าว่า ยังยกขี้ตาแลสูนะเพิ่นจะเห็นขี้ตาแลอะดิ ผัดหมี่แซ่บแซ่บ อยากกินผัดหมี่ดำๆแม่จ้ะแต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีซีอิ๊วดำข่อยใส่จนสิเบิดขวดมันก็ได้สีส่ำนี้ล่ะจ้ะอยากกินต้องเป็นซีอิ๊วตาไก่เนาะเฮาใช้อันนั้น มันค่อยสิดำดี ต้องกินซีอิ๊วตาไก่นะ อยากกินปองมากกินผัดอีซีอิ๊วสีดำๆแล้วก็เวลาก๋วยเตี๋ยวก็แบบน้ำดำๆนะ มีความรู้สึกว่ายิ่งดำยิ่งเข้มข้น จุ่มน้ำตำบักหุ่งก็มีน้ำคือเก่าพี่น้องปองอุตส่าห์เอาน้ำเปล่าธรรมดาเติมไว้เนี่ย ตำบักหุ่งกับตำบักหุ่งอีหลีเนาะบ่มีผักบ่มีหยังนะพูดแล้วเนาะข่อย <laughs> แม้ว่ากินตำบักหุ่ง <laughs> ตำบักหุ่งมัน แช่แข็งคือเก่าล่ะพี่น้อง เส้นมันโอเคอยู่แล้วคือแต่บักหุ่งสดเลย เที่ยหน้ารู้แล้วจะได้ซื้อมาหลายๆห่อ ปองคือกินมูมามจ้ะเขาไม่ได้เอิ้นมูมามเขาเอิ้นสวดลวดแบบนี้ ธรรมดาเป็นคนสวดลวดเนาะ ตำบักหุ่ง <coughs> โอ้ได้มือเจ้า กินเสร็จ ก็ว่าจะไลฟ์สดสักหน่อยแต่ไม่รู้จะมีคนมาดูหรือเปล่าเอา <laughs> เนี่ย ทำอะไรล่ะปองเอา <laughs> ให้ไปทั่วเลยเนาะ คอยว่าสิไลฟ์สดจะมีคนมาเบิ่งข่อยบ่นอกินอิ่มแล้วเนี่ย <laughs> มันไม่หรอก มันไม่ค่อยเบิ่งกันไรหรือเขา เพราะอะไรหรอ เหงาสิดูออกใช่ใช่ หาเพื่อนคุย ต้องหาหมู่เว้าล่ะเนาะแถวนี้บ่มีคนคบข่อย <laughs> อยู่ผู้เดียวโคโล สำหรับทุกคนนะคะคำนี้ กินฮอดผม มื้อนี้บ่กล้า ยกกล้องมุมสูงย้านหมู่เจ้าเห็นขี้รังแคข้อย เอ้า ยกถ้วยให้เบิ่งก็ได้ <laughs> บ่กล้ายกอัน กล้ายกอันกล้องมุมสูงนะคะ กลัวทุกคนเห็นขี้รังแค น่ะเขาเจ้าเห็นขี้รังแค ก็เลยบ่กล้ายก เอาอีหลีปองบ่ได้สกปรกเด้ แต่กี้ใส่นะ แชมพูอิหยังกับแบบ ซื้อนำร้านขายยามาใส่กับคือเก่าผู้ใดว่าดีนู่นนี่นั่น ตำบักหุ่งค่ะ ปากมันหงับหงับ อะไรอ่ะ No ฉันไม่ไป Google ใส่โปรแกรมนี่อัดวิดีโอแต่อยากหัวแต่อยากหัวในนี้ เพราะอะไรถึงใช้โปรแกรมนี้เพราะว่าหน้าสวย <laughs> ใส่โปรแกรมอื่นผู้ให้ <laughs> แล้วจังใช้ ถ้าใช้กล้องวิดีโอเนี่ยผู้ให้คักนึกว่าหน้าดำคล้ำเครียด <coughs> สำหรับมุเจ้า <coughs> นี่น้ำมันนี่ ยั่วอันส่วนใส่น้ำตำบักหุ่งกับขนมเส้นแซ่บขนมเส้นพะนะผัดหมี่แซ่บแซ่บจ้ะ แล้วพี่น้องจำนี่ล่ะ อัดคลิปง่ายเขาเจ้าสิเบื่อเนาะ ไปแล้วมา อัดคลิปง่ายหมู่เจ้าสิเบื่อ ไปแล้วละจ้ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและก็ติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะเลี้ยงงัวหน่อยซอยปองนั่นก็คือเก่านะจ๊ะมาหาจมูเลี้ยงงัวหน่อยใส่จังไหนก็ถ้าชอบกดแชร์ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครยังที่ไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพื่อรับชมความอะไรคะ ความบันเทิงนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงสนับสนุนนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ตึ้งตึ้ง